โอากาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในพากันนมัสการพระรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปเคยรวบรวมกำลังใจให้อยู่ในเขตของกุศลเพื่อนดับแรกตั้งใจฟังเสียงขณะที่ได้ยินเสียงชัดรู้เรื่อง ทุกอย่างทุกถ้อยคำย่างนี้จี่วาจิตเป็นสมาธิก็คําว่าสมาธิแต่ว่าตั้งใจว่าเฉพาะเหตุใดเหตุหนึ่งนี่เราตั้งใจฟังเสียงเมื่อฟังแล้วจะคิดตามเป็นตัวปัญญาวันนี้ก็อย่พูดต่อทั้งทางสายเข้าสู่ผนิตพาน เมื่อวานนี้ได้กล่าวแล้วตามพระพุทธพจน์ที่องค์สมเด็จพระสมัมาสมพุทธเจา้าว่าอธิสิณสิกขาเป็นกำลังของพระโสดากับพระสกิคาคาอธิจิตสิกขาเป็นกำลังของพระอนาคามีอธิปัญญาสิกขาเป็นกำลังของพระราหัตผล นี่ถ้าเราเข้าใจรวบรัดในการปฏิบัติกรรมฐานเราก็จะมีกําลังใจเข้าถึงมรรคถึงผลได้โดยง่ายแต่ทั้งนี้ก็ต้องเว้นไว้แต่ว่าเว้นจากปริโภและติรชานาคาถาจงจำไว้ว่าอารมณ์ใดที่ประกอบวิความรัก ประกอบไปวยความโลภประกอบไปวยความโกรธไปะกอบไปวยความหลงอันนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอารมณ์ของติระชานคำว่าติระชานก็หมายความว่าไปขวางนติระชานนี่เขาแปลว่าไปขวางขวางก็ไม่ขวางจากทางดีไม่ไม่ตรงดีเพราะว่าอาการอย่างนั้นเป็นอาการข็อติระชาน ใจคิดเป็นใจของเดรจชานวาจากล่าวเป็นจิริชานในคาถา,าเป็นวาจาของเดรจชานาการทำแปลาการของเดรจชานใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์ฉะนั้นอาการของเดริชานทั้งหมดอันที่จะเกิดจากการจิดทางจิตคนดีทางวาจาคนดีทางใจคนดีจงอย่ามีในสํานักของเรา จงระมัดระวังกำลังใจเป็นสำคัญอย่าเอาอารมณ์ของเดรัจฉานเข้ามาใช้ในจิตแล้วก็จงอย่าไปเพ่งเล็งบุคคลอื่นว่าจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของคนอื่นจงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอื่นให้พยายามปรับปรุงใจตนเองเป็นสำคัญ และให้ทรงพรมวิหารสีมีอิทิบบาทสีฟังแล้วก็ต้องจำจำแล้วก็ต้องไปพุทธปฏิบัติจงจำไว้ถ้าจำไม่ได้ก็จงรู้ตัวว่าเร็วเกินไปคนเร็วก็ไม่เร็วกว่าคนเรียกว่าสัตว์ในวายโคม ตอนนี้ไปให้ทุกคนควบคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าเข้าไปยุ่งกับบุคคลอื่นทุกคนที่เข้ามาในสนักควรจะปฏิบัติอยู่ในความดีราคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าทำจิตเสียอย่าทำวาจาเสียอย่าทำใจเสียถ้าอยากจะเสียไปเสียที่อื่น อย่ามาเสียที่นี่ก็อะไรเพราะว่าเราสอนเพื่อความอยู่เป็นสุขเราปฏิบัติกันเพื่อความอยู่เป็นสุขความเป็นสุขเกิดจากอะไรหนึ่งอธิศีนสิขามีศินเป็นปกติคนที่เขามีีลเนี่เขาไม่สร้างความยุ่งให้เกิดกับคนอืน่นเพราะว่าเขามองหาความเลวของตัวเป็นสําคัญ ถ้าจิตของเราดีแล้วก็มันไม่อยู่กายมันก็ไม่ดีก็มากายก็ดีวาจายก็ดีถ้าจิตของเราเลววาจายก็เลวกลายก็เลวนี่ทุกคนจงสมนึกตัวไว้อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการกิดระเบียบตามพระพุทธศาสนาและตามระเบียบที่นหนเราควบคุมสินสิงของเรามีเท่าไหร่ ทำไว้มันครบธรรมะมีเท่าไรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนปฏิบัติให้ครบอารมณ์สมถะมีสี่สิบปฏิบัติให้ครบอารมณ์วิปัสนาญาณมีเท่าไรปฏิบัติให้ครบถ้าพยายามคิดประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งกับคนอื่น ถ้าเราดีร็จแล้วก็ไม่สร้างความยุ่งยากความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น <c oughs> อันนี้ไอ้การที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น <c oughs> ก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองคนอื่นเขามีอารมณ์เป็นสุขเราก็มีอารมณ์เป็นสุขถ้าเราทําคนอื่นเขามีอารมณ์ร้รา,รรราร้อนเราก็จะรับอารมณ์ร้าร้อนเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ,จ้ากล่าวว่าภูชาและปติภูชังวันโกปฏิวันทนังผู้บูชายมด้าการบูชาตอบผู้ไหวยมดในไหวาตอบถ้าเรามีพรมีหารสีที่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นความร้อร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นมีขอทุกท่านยพยายามควบคุมกำลังใจเพื่อพฏปิบัติให้ถูกแบบ พราะสถานนี้เป็นพุทธเขตคือเป็นเขตของพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าย่อมมาเลี้ยงคนชั่วพระพุทธเจ้าทรงยกย่องแต่คนด,ดีนี่ใครหักปากใครหักเป็นจริยาของพระพุทธเจา้าใครดีก็ย,ยกย่องสรรเสริญความดีเป็นส่วนของความดีใครผิดพระพุทธเจา้าลงโทษ อย่า,อาความดีเข้ามาบวกถือว่าทำความดีแล้วทำความชั่วไม่มีโทษอันนี้ไม่ได้มันคนละเรื่องนี่เป็นการควบคุมกําลังใจของเราเข้าถึงพระโสดา,า,าปัิผลอารมณ์แห่งพระโสดาปัตทิผลนี่ความจริงมันเป็นหญ้าปากคอกแล้วพูดง่ายๆก็เป็นของเด็กเล่นสําหรับผู้ใหญ่ เราบวชเ,เข้ามาแล้วเวลาน,านานพอสมควรทำไมไม่รักษาอารมณ์นี้ให้ได้ไี่พูดสำหรับคนชั่วสำหรับที่ท่านมีอารมณ์ดีก็มีมากที่รู้ว่าอารมณ์ชั่วก็พราะว่าปากชั่วจริยาเกิดทางกายชั่วมันมาจากใจชั่วให้รู้ตัวความชั่วของตัวไว นี่เราจะปราบความโชกของเราอะไรก็ทรงพรหีหารสีไว้เป็นสำคัญถ้ามีพรหมหารสี่แล้วหาชั่วไม่ได้สิ่งก็บริสุทธิ์นี่พระโสดาบันท่านบอกว่ามีความเคารพในพระพุทธเจา้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์คำที่จะเคารพจริงๆคือการที่จะเคารพจริงๆก็คือทรงสิลให้บริสุทธิ์ ไม่ทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนโทุจริตให้เกิดขึ้นทรงกายสุจริตทรงวจีสุจริตทรงมันโสุจริตให้เกิดขึ้นนี่เป็นจริยาของครูบาหรือของพระสำหรับพระเนรนี่มีศีลมากอยู่แล้วก็ไม่ควรจะเร็วถ้าเร็วแล้วก็มันก็ไปเปรียบเทียบกับสติฉานสู้สติฉานไม่ได้ ตามที่พูดแล้วเมื่อคืนนี้ตอนนี้เมื่อคืนอธิบายกันมาแล้วว่าอาการของพระโสดาบันก็มีการเคารพในพระพุทธธรรมประสงค์และมีศินห้าเป็นบริสุทธิ์ก็มีอาทิศีินและสิกขาเป็นสําคัญเป็นปัจจัยของพระโสดากสิฐาคารนี่เราพูดกันตอนนั้นแล้วก็ปาลารลเป็นบอกว่าประการปฏิบัติอย่างนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องจริต จะิบปัญญาเป็นยังไงก็ช่างเราสนใจอยู่อย่างเดียวว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมประ,ประสงค์มีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็มีมรณาุสติกรรมาฐานเป็นอารมณ์นึกถึงความตายไว้บนปกติว่าตายแล้วเราจะไม่ยอมไปในที่ชั่ว ให้ถ้าเราจะตายให้มันดีถ้าเวลานี้มันก็ต้องดีใจดีมีวาจาดีมีกายดีถ้าว่าเรามีกายชั่ววาจาชั่วใจชั่วตายแล้วมันก็ชั่วให้พระโสดาบันคงกำลังใจให้ทรงอยู่ในความดีเท่านั้น ยังไม่สามารถจะตัดความโลภได้ยังไม่สามารถจะตัดความรักได้ยังไม่สามารถจะตัดความโกรธได้ยังไม่สามารถจะตัดความหลงได้แต่สิ่งทั้งสี่เหลกานี้ยับยั้งอยู่ในขอบเขตของสิ่งมีวงแคบเข้ามาตอนนี้เมื่อคืนนี้เราพูดกันถึงอาการที่จธทรงประสูน์ดาบันอันนี้ถ้าใครขยจะยามาถาม ถามหรือไม่ถามเราก็สร้างความเข้าใจของเราเองเขาถามว่าประสูด,ดาบันเนี่ยไม่ไต้องตรงสมาธิหรือ,อยังไงทำไมจึงไม่ได้พูดถึงสมาธิกันบ้างเป็นนั้นว่าประสูด,ดาบันไม่ต้องหาสมาธิจิตหรือคนอื่นเขาถามหรือท่านจะถามก็ตามใจหรือเขาไม่ถามก็ได้ก็เตรียมแก้กระจตัวเองเขาไว <c oughs> ก็จงตอบเขาบอกว่าคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ขาดในอารมณ์ของจิตอันนี้เป็นการเจริญพระกรรมฐานเป็นพุทธานุสติกรรมฐานรากคุณความดีของพระธรรมปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ลืมความดี ในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วอันนี้เป็นธรรม,มานุสติกรรมฐานเรานึกถึงคุณความดีของพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนจนได้บรรลุมรรคผลเราก็แสวงหาความดีตามนั้นตามท่านปฏิบัติตามท่านนึกถึงท่านเขาไว้ยอย่างนี้เป็นสังขารุสติกรรมฐาน เรานึกถึงศีลที่องค์สมเด็จพระบชิตมานทรงมอบให้แนะนำสั่งสอนเราระมัดระวังศีลทุกข้อทุกสิขาบทให้ปรากฏอ,อยู่ว่าอยู่ครบทวนดีดีอย่างนี้เป็นศีลานุสติธรรมฐานเรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าการปฏิบัติอย่างนี้เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้เป็นอุปสมานุสติกรรมฐา,านเรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายแน่จะตายข้าวตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายด้วยาการปกติหรือตายด้วยอุปติเหตุก็ตามก็ื่อว่าจะต้องตายเราไม่ประมาทาชีวิตก่อนที่เราจะตายจะกอบโกยความดีใส่กำลังใจไว้ให้มันครบ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงสอนแบบไหนปฏิบัติให้จบให้ครบทุกป,ประการให้บริบูมมรณ์ท,ทั้งหมดเพราะในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างนี้เป็นมรณานุสติกรรมฐานเป็นอนุวาไวด้ของสมาธิจิตของระโสดาบานันนับไปให้ดีว่ามีอะไรบ้างก็หน,นึง่งพุทธานสุสติ สองธรรม,มานุสติสามสังขานุสติสี่ศีลานุสติห้าอุปสม,มานุสติหกมรณานุสตินี่การเจริญพระกรรมฐานพร้อมๆกันเขาทำยังไงนี่การที่จะเป็นประสูดาบันมีกฎบังคับว่าถ้ารมณ์จิตต่ำกว่าพระผมไม่ชานจะเป็นประสูดาบันไม่ได้หรือว่าจะเป็นพระเรียเจ้าไม่ได้ อย่างเลวที่สุดจิตต้องทรงอยู่ในพระธมชานเป็นปกติและอย่างดีที่สุดจิตก็จะทรงอยู่ในฌานที่สี่เป็นปกติแต่ฌานที่สี่ในปกติไม่ได้ปกติก็หมายความถึงเวลาที่เราจะใช้พยยามปกติธรรมดาถ้าพูดเราคุยเราทำงานอย่างนี้จิตต,ต้องอยู่ในพระธมชานเป็นปกติ นี่อารมณ์ปฐมบัญชาญเป็นยังไงอารมณ์เป็นปฐมบัญชาญก็คือว่าเมื่อกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสําหรับเราอารมณ์นี้จะคุมอยู่ในอนุสติทั้งหกจุดตลอดเวลาเราจะไม่ลืมพระพุทธเจ้าเราจะไม่ลืมพระธรรมเราจะไม่ลืมพระสงฆ์เราจะไม่ลืมศีลเราจะไม่ลืมพระนิพานเราจะไม่ลืมนึกถึงความตาย มีถ้าทุกคนมีอารมณ์อย่างนี้มันจะมีบ้างไหมที่จะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดกับบุคคลอืน่นจะไปยุ่งใน่งจริยาของบ,บุคคลอืน่นจะไปยุ่งแตกายของบ,บุคคลอืน่นจะไปติโน่นติงนี่ว่าคนนั้นตายคนนี้เสียสีคนน้นเสียสีคนนี้มันจะมีไหม ถ้มีการพน,นงตนแล้วมันจะมีไหมไม่มีสําหรับคนดีประเภทนี้ความจริงประโสดาบันไม่ได้มีอารมณ์สูงพิเศษอะไรเลยถ้าเราจะกล่าวกันว่าถ้าเป็นชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านชั้นดีเท่านั้นถ้าเป็นพระก็เป็นพระชั้นเลวไม่ใช่พระชั้นดีพระโสดาบันนี่เป็นพระเริ่มตนเป็นพระเด็ก ถ้าเป็นพระก็เรียกพระชั้นเลวถ้าเป็นฆราวาสก็เป็นฆราวาสชั้นดีแต่ถ้าอารมณ์ก็เราสามลไป่าไปกว่าปโสดาบันละถ้าเป็นพระก็เลยเป็นพระเดรจฉานปัญถ้าฆราวาสก็จัดว่าเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปได้กิเลสเป็นพารชนคนโง่ โง่ก <ítulo> ็อะไรโง่เพราะไม่คุมความดีไม่สร้างไห้หายความสุขให้เฉยๆตนทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่เข้าถึงบะโสดาบันมีอารมณ์ความมีความสุขเป็นปกติไม่ถือมงคลตึงข่าวคำว่าไม่ถือมงคลตึงข่าวก็หมายความเขาเฮที่ไหนไปที่ไหนเขาเลือที่นอนดีไปที่น่นที่นี่ดีมาที่นี่คนที่สุดหาดีอะไรไม่ได้จับไม่ถูก นี่อารมณ์ไม่แน่นอนมีคติไม่โกรงอย่างนี้ไม่ใช่พระโสดาบันแล้วร,รับพระโสดาบันนะ่ะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นที่ไหนไม่สําคัญคําสอนขององค์ไหนพระองค์ไหนอาจารย์องค์นั้นองค์ไหนไหนไม่สําคัญทั้งหมดถ้าตรงตรง่อคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุษษคตพระโสดาบันยอมรับยอมไม่ถือว่าอาจารย์เป็นสําคัญถือพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญ ไม่ได้ใช่ไปนั่งนับถือตัวบุคคลว่าพระองค์นั้นสอนดีพระองนีสสอนไม่ดีอาจารย์องค์นั้นสอนดีอาจารย์นี้สอนไม่ดีเขาไม่ถือตัวอาจารย์เป็นสําคัญเพราะท่านถือว่าเป็นสาสตร์กิบทุทิศจรรยฉะนั้นท่านที่ถึงพระโสดาบันแล้วจึงยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าว,ว่าเป็นพระพุทธบิดาอย่างพน,นางสามาวดี เมื่อพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์เริ่มบาดเท่าเธอจะสรงขอเข้ามาเพราะการหลงผิดลงโทษพนาสามาวดีโดยไม่มีโทษแต่โทษไม่เกิดพระลูกศรไม่ทำอันตรายพนางพาาระเจ้าเทงนก้มลงจะกราบขอเข้ามาพนางบอกขอเข้ามาไม่ได้ต้องไปขอเข้ามาขอบิดาของอกฉันนี่การผิด ได้พระอริยเจ้าต้องขอขมาตรงพระพุทธเจ้านี้กันเียว่าขอก็ข,อขมาตบิดาก็เพราะถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นพอ่อจะนั่งขอท่านทั้งหลายการปฏิบัติและกรรมฐานจงอย่านำความเร็วเข้ามาไว้ในจิตพริสุทธิ์ทราบ ว่าสำนักของเราตั้งมานานพอสมควรคนเก่าอยู่นานพอสมควรถ้ายังมีอารมณ์เลวอยู่เราก็จะคัดออกไปจะไม่เห็นหน้ากจะบ,คบุคคลผู้ใดทำความดีเพียงใดน,นั่นเป็นเรื่องของความดีแต่ความชั่วต้องเป็นเรื่องของความชั่ว อย่าความชั่วกามากู้ความดีเข้ามากู้ความชั่วอันนี้อาภัยให้ไม่ได้รเราก็จะเจ้าก็ปปฏิบัติอย่างนั้นดังนั้นขอท่านอนไหลถ้าปรารถนาจะส่งความเป็นประโสดาบันไว้แต่ความจริงประโสดาบันนี้ให้ปฏิบัติเกินสามเดือนไม่ได้ประโสดาบันนี้รู้สึกว่าจะเลวเกินไปเพราะมันเป็นของไม่ยาก จะเร็วเกินกว่าที่คิดว่าจะมีความดีอยู่บ้างเพราะอะไราเพราะว่ามีความเคารพในพระพุทธเจา้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์นึกถึงคุณความดีของท่านเป็นปกติอันนี้ไม่น,น่าจะมีกับพวกเราอยู่แล้วเป็นของธรรมาดาและการมีศีลบริสุทธิ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้ว นึกถึงพะนิพันธ์เป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีได้เป็นของไม่ยากนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้วในการตัดกิเลกก็ไม่มีความสําคัญตรงไหนยังมีความรักในเพศยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงแต่ไม่ละเมิดสินรักไปรักนอกขอบเขตของศิน อยากรวยก็รวยด้วยความบริสุทธิ์หรือไม่คดโกงใครธรรมะให้กิงตามปกติโกรธแต่เราไม่ประหัสประหารบุคคลอื่นหลงยังรับสวยรักงามแต่ไม่ลืมความตายนี่ไม่ของง่ายๆอย่าฝากพ่อเป็นของที่ไม่เกินวิสัยพอจะทำได้หวังว่าต่อน,นี้ไปท่านทั้งหลายคงจะไม่มีใครเลวมีแต่ความดี แล้วทรงความดีทั้งหลายอย่างนี้ไว้ถ้าเป็นพระทรงความดีแค่นี้ผมยังถือว่าเลวเกินไปในฐานะที่ครองผ้าขาวสาวพัดสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นระวัดก็ขอ,ขอยกย่องว่าท่านง,งความนี้ได้จัดก,ก็เป็นความดีต่อจากนี้ไปขอทำอย่างายโปรดตั้งกายตรงดำเงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามอธัธยาศัยจงกว่าจะได้ยินเส้งญาณบอกหมดเวลา